สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ดู shelf นี้สิคะ มันไม่ได้มีแค่ด้านเดียวนะคะ แต่ shelf นี้จะมีทั้งหมด 3 ด้าน เป็นรูปสามเหลี่ยมแล้วก็ขอบอก expression ความรู้สึกตอนนี้หน่อยได้ไหมคะว่า ตื่นเต้นมากๆเลย คืออาจจะตื่นเต้นแล้วก็ดีดเกินพิกัดนิดนึงนะ เพราะว่าคลิปนี้พิเศษสุดๆค่ะ เรามีสปอนเซอร์ใจดีแล้วค่ะคุณผู้ชม สปอนเซอร์ใจดีที่ support ทั้งคลิปของเราเลยนะคะ นี่ไม่ใช่การ tie-in แต่อย่างใด แต่เป็นการหาทำระหว่าง Mheemeesim และสปอนเซอร์เลยนะคะ อันไหนใครชอบทาปากบ้างสปอนเซอร์ที่เขาเป็นสปอนเซอร์เครื่องสำอางด้วยนะคะ นั่นก็คือ Dupe Brand ฟังไม่ผิดนะคะ เป็นแบรนด์ลิปสติกจริง ๆนะคะ แบรนด์ของคนไทยด้วยแต่ผลิตในไต้หวัน 100%ขอพูดถึงแพ็กเกจก่อนเลยนะ คือดื้อมากเป็นทรงสามเหลี่ยม กล่องเป็นทรงสามเหลี่ยมรู้แล้วใช่ไหมว่าทำไม shelf เราถึงเป็นทรงสามเหลี่ยม มันไม่ได้ดื้อแค่กล่องแพ็กเกจที่มาถึงนะคะ ตัวลิปสติกก็เป็นแท่งทรงสามเหลี่ยมคุณผู้ชม และใครที่ชอบสีม่วงนะคะ ฝาลิปสติกเป็นสีม่วงพาสเทลน่ารักมาก คุณสมบัติหลักๆ เลยนะ ก็คือปกป้องบำรุงและฟื้นฟู ใครที่ออกแดดบ่อยๆ มี SPF 15 ด้วยนะคะ ที่ Mheemee อ่านคุณสมบัติและชอบมากๆเลยก็คือแบรนด์นี้นะคะ ปราศจากน้ำหอมแล้วก็น้ำมันหอมระเหยด้วย ปลอดภัยมากๆสำหรับคนขี้แพ้อย่างเรา ทางแบรนด์ส่งตัวอย่างมาให้ทดลองแล้วนะคะ ถึงกล้าพูดว่ามันเป็นอะไรยังไงใช่ไม่มีกลิ่นน้ำหอมจริง ๆ คือคุณผู้ชมสามารถทาฟาดให้แบบสีมันชัดๆ ไปเลยก็ได้pigment เขาแน่นมากๆ แต่ส่วนตัวเราชอบเอามาแต้มๆบนปาก แล้วค่อยๆเอานิ้วเกลี่ย และจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะว่ามัน blend ได้ใครชอบแบบว่าขอบปากฟุ้งๆ มัน blend ได้จริงๆเว้ยคุณผู้ชม คือถ้าเปิดหน้าเนี่ยรีวิวให้ดูไป <laughs> ได้ยินปะได้ยินเสียงกล่องลิปสติกปะนี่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  ASMR เขาส่งมาให้จริงๆ ต้องขอบคุณจริงๆนะคะ กับทางแบรนด์แล้วก็ขอบคุณที่ support วิดีโอนี้ทั้งคลิปเลย ก็จะบอกว่าสปอนเซอร์หาทำไม่แพ้ Mheemeesim เลยค่ะ สปอนเซอร์ขอให้สร้างบ้านตามสีลิปสติก และขอให้เป็นทรงสามเหลี่ยม เอาดิคุณผู้ชม เหมือนเขารู้นะว่าเราเป็นคนยังไง เหมือนเขาได้ดูเราจริงๆ เหมือนเขารู้ว่าถ้าเขามาพูดแบบเนี้ยเราจะต้องรับงานกับเขาแน่เลย และใช่ค่ะ เรารับงานเราดู shelf สามเหลี่ยมมาพอแล้วปะลุยกันดีกว่า สร้างบ้านตามสีลิปสติกอะเปลือกลิปสติกมันต้องเป็นสีอะไร สีม่วงพาสเทลแบบนี้ เอ๊หลังคาเนี่ยมันจะมีพื้นม่วงพาสเทลที่เป็นตัวพรมนะคะ แต่ในมิตินี้เราไม่แคร์นะคะ ว่าหลังคาเราจะเป็นพรมซึมน้ำรั่วซึมเข้าไปข้างในหรือไม่ เราอยู่ในเกมในโลกเหนือจินตนาการอยู่นะคะ คุณผู้ชม Mheemee อยากทำสิ่งนี้ให้สปอนเซอร์อะ Mheemee อยากติดหน้าต่างเป็นชื่อแบรนด์ นี่ DUPE แบรนด์ Dupe ค่ะ ขอเราทำด้านในบ้านก่อนเลยนะ เพราะว่าเราจะต้องรีวิวสีลิปสติกใช่ไหมคะ สีแรกที่เราจะพูดถึงกันเลยก็คือสี Down to Earth คือเขาจะออกสีส้มๆ ที่มีความอมน้ำตาลอ่อนๆนะคะ จะดูsoft ๆถ้าใครชอบแนวสีนูดเบาๆ อะไรอย่างเงี้ย soft มากคำเตือน สีในเกมที่เห็นไม่ใช่สีลิปสติกจริงๆนะคะคุณผู้ชมค่ะ ถ้าเราเป็นคนเล่นเกม The Sims 4 อยู่แล้วเราก็น่าจะรู้นะว่าสีมันจะเพี้ยนไปแค่ไหนนะคะ แต่ว่าด้วยตัวสีมันแล้วว่าเลือกตัวนี้ให้ดีกว่า งั้นตัวพื้นเนี่ยเราจะเล่นเป็นสีน้ำตาล อยากได้น้ำตาลที่ออกส้มๆนิดนึง เนี่ยคุณผู้ชม สีเหมือนเบาะอันเนี้ยเหมือนเบาะอันเนี้ยเหมือนมาก แต่เราจะมองว่าเป็นสีนี้ก็ได้ เลือกไม่ถูกแล้ว Mheemeesim เราเลือกเป็นโซฟาตัวนี้ให้เขาก็แล้วกันนะคะ เพราะว่ามันยังดูแบบน้ำตาลอมส้มอมชมพูมีเหลืองเข้ามาตัดเพิ่มความสดชื่นนิดหน่อยอ่ะโต๊ะนะคะ มันจะเป็นอะไรไปได้ล่ะ นอกจากโต๊ะนี้น่ารักสุดๆ ติดทีวีจากของ Modern Lux Kit ลงไป อยากใส่พรมให้ดูสนุกขึ้นมานะคะ นี่แนวแนวนี้โต๊ะตรงกลางบ้านนะคะ ก็จะใช้เป็นโต๊ะตัวนี้จาก Growing Together ผ้าม่านคือต้องตัวนี้เท่านั้นเลยค่ะ จาก High School Years นะคะ จะแนบกับอะไรจ๊ะ มีผ้าม่านแล้วเราก็จะต้องใส่รางม่านไปด้วยนะคะ เพราะว่าอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีรางม่านอยากจะให้มีแล้วงานมาดูเรียบร้อยแบบนี้ ตกแต่งโซน living space เสร็จนะคะ ก็จะออกมาโทนสีแบบว่าส้มๆอมชมพูนิดเดียวเท่านั้นเลย แล้วก็มีสีน้ำตาลผสมผสมนะคะ หาของตกแต่งมาวางกรุบกริบกรุบกริบอุ้ยสวยอะชอบอะเดี๋ยวนะเราขอหันหลังไปดูก่อนว่า floor plans เราจะทำยังไงกันต่อดี มาทำด้านหน้าทางเข้าบ้านกันก่อนดีกว่าค่ะ น่าจะคิดออกง่ายๆ พรมหน้าทางเข้าบ้านก็จะใช้เป็นสีน้ำตาลธรรมดาธรรมดา ฝั่งด้านในตรงนี้เราก็จะยัด coat rack เข้าไปเลยนะคะ เป็นมุมพอดีเลย แล้วก็มีที่ห้อยเสื้อห้อยหมวกอีกนิดนึง อุ้ยเจออีก item หนึ่งที่มันก็เข้าข่ายสี down to earth อยู่นะ ก็น่าจะเป็นตัวนี้นะคะ เอามาเป็นโต๊ะตั้งหน้าบ้านก็ดี ไป filter pack everyday clutter ด้านหน้าบ้านก็นี่อาจจะมีที่วางนาฬิกาหรือว่าวางอะไรแบบนี้ไหม วางมือถือสักอันนึง แต่เราอะอยากได้ที่ใส่เหรียญอันนี้ค่ะ เอามาวางไว้ด้วยเป็นแบบว่าเอ้ยเข้าบ้านมาก็วางของกรุกกริกโอ้แล้วฝั่งนี้ก็จะมีโคมไฟที่ส่องลงมาถ้าใหญ่ไปเราก็ย่อได้นะคะ ด้านหน้าบ้านเนี่ยยังขาดกระจกที่ไว้ส่องตัวเองก่อนออกจากบ้านหรือว่ากำลังจะเข้าบ้านเนาะเราขอใช้เป็นตัวนี้ก็ละกันของ Modern Lux Kit เอามาแปะไว้บริเวณนี้ ฝั่งด้านหน้าบ้านเราจะเติม Fireplace ไปให้เขานิดนึงนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆป่ะไม่รู้จะใส่อะไรอันนี้ sincerely เลย และคิดว่าใส่ Fireplace ไว้โซนรับแขกมันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะ ดอกไม้ประดับหนึ่งกลุ่มต้นไม้วางพื้นเติมความชุ่มชื่น เราจะ assume ว่า down to earth สีนี้ก็ได้ หรือเราจะ assume ว่าส้มแบบนี้มันเหมือนมันอยู่ก้ำกึ่งระหว่างความน้ำตาลอ่อน ส้มชมพูโอ้ยไม่รู้อะ <laughs> สีก็อยู่ตรงหน้านะ มันดูน้ำตาลส้มอะคุณผู้ชมงั้นเราขอใช้สีนี้ก็แล้วกันนะคะ หารูปภาพมาติดเติมเต็มความน่ารักมาตุมาตีตกแต่งโซน living space เสร็จนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย อุ้ยมันเป็นบ้านได้จริงๆอะบ้านทรงสามเหลี่ยมด้านหน้าห้องน้ำก็มีการเอาตู้มาใส่เพิ่มเติมเข้าไปนะคะ และนี่ก็คือ living space ทั้งหมดของสี down to earth เราจะเข้าไปทำห้องน้ำด้วยค่ะ ซึ่งห้องน้ำเนี่ยขอออกตัวไว้ก่อนเลยนะว่าสีอาจจะไม่เหมือนตัดภาพมาให้ดูตอนสร้างห้องน้ำเสร็จเลยนะคะ เพราะว่าห้องน้ำมันสวอชแอบไม่ค่อยจะเหมือนสีเท่าไหร่ แต่ Mheemeesim ก็ทำจนได้อะคุณผู้ชมเอาดี อมส้มๆ แนวๆสีแบบว่าพีชตุ่นๆนิดนึงเออเราก็ทำได้เว้ยไปชั้น 2 กันดีกว่าสำหรับสีลิปที่เราจะเลือกมาแต่งในชั้นนี้นะคะ ก็คือสีที่ชื่อว่า Kind Regards สีเนี้ยเราบอกเลยนะว่าใน The Sims 4 หายากมากจากประสบการณ์ที่เล่นมานะคะ เพราะว่ามันจะเป็นสีส้มอมชมพู อันนี้ก็สวยแต่สีเหมือนข้างล่างเลยคุณผู้ชมเห็นปะเนี่ยอันเนี้ยมันก็มีความแดงเกิน อุ๊ยวอลเปเปอร์อันนี้คือใกล้เคียงมากนะคะ แต่สีลิปจริงๆเขาไม่ได้ฉูดฉาดเท่านี้นะ เพราะว่าสีในเกมมันจำกัดมาก ยังไงก็ตามจะพยายามเล่นกับสีนี้ให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็อยากจะมีผนังที่ไม่ใช่ diagonal อ่ะเพราะว่าเราจะทำเป็นห้องครัวใช่ไหมมันจะยาก แล้วพวก appliance มันจะมีไหมเนี่ย มันจะออกนี่ สีอย่างนี้คุณผู้ชมเฮ้ย Home Chef ขอบคุณสวรรค์ คือมันจะเป็นพีชที่มีความอมส้มนิดนึงนะคะคุณผู้ชม จากใจ Mheemeesim เลยนะ ที่เขาให้มาแล้วเราลองไปเล่นใช่ปะสีเนี้ยเอามาทาที่เปลือกตาสวยมาก ด้วยความที่เราเป็นคนซนนะเนอะแล้วเขาบอกว่าลิปเขามัน blend ได้ไง Mheemee ก็ชอบอยู่แล้วกับการเอาลิปนู่นลิปนี่มาปาดตา คือจะบอกว่าพอปาดลูกตาลงไปใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาตัว glitter ของเราอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นสีทองเข้ากันมาก โอ้ เดี๋ยวนะ Dream Home Decorator เขามีตัวที่เป็นเตาอบฝังเข้าไปแล้วสีได้มากเลย นี่ตัวนี้สวยถ้าเอาเตาอบไว้ฝั่งคันนี้ แล้วก็มีเตาทำกับข้าวอยู่ฝั่งคันนี้อุ้ยเฮ้ยมันมีสีนี้ได้ไงอะในเกมอะ unbelievable
Unbelievable.
เหลือเชื่อ
เลยเอาห้องครัวถ้าแต่งแบบนี้ก็สวยดีนะคะ ทีนี้เราต้องหาโซนวางขยะซึ่งด้านในตรงนี้เหมาะมาก เฮ้ย มันมีขยะสีแบบนี้ด้วยเหรอ <laughs> นี่สีอย่างนี้ค่ะคุณผู้ชมมันเป็นพีชที่มีความอมชมพูแต่ว่าถ้าใส่ขยะตัวเนี้ยตู้เย็นไม่น่าใช้ได้งั้นเราขอเลือกเป็นขยะตัวเล็กของ base game อันนี้ก็แล้วกัน เอากดไปแล้วดังต๊อกต๊อกต๊อกไม่ออกมาล่ะ เอามาแอบไว้บริเวณนี้นะคะ แล้วก็อยากดูเครื่องชงกาแฟ อันนี้ก็เหลืองไป อันนี้ก็แดงไป แต่มีเครื่อง prep ingredients นะคะ เอออาจจะเป็นโซนทำขนมเล็กๆ อบวัฟเฟิลอุ้ย Home Chef Puzzle Kind Regards เหมือน Home Chef Puzzle ขนาดนี้เลยหรือ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเลยนะ ที่เขาเหมือนกันเพราะว่าเราจะได้ตกแต่งบ้านนี้ได้อย่างสวยงาม ดูสิคะ การเรียงตัวของ upper cabinet ถ้าจะให้ Mheemeesim อธิบายความต่างของ Kind Regards กับ Down to Earth ด้านล่างที่เราแต่งไปนะคะ สีตัวนี้จะมีความสดขึ้นมา จะมีความส้มมากกว่าข้างล่างเนี่ยมันจะออกเป็นน้ำตาลอ่อน แต่ตัวเนี้ยเขาจะมีความอมชมพูเข้ามาเพิ่ม ขอกระซิบเจ้าของแบรนด์เลยนะคะว่าสีนี้ทาตาสวยมาก แล้วก็ไปเล่นกับ glitter คือพูดซ้ำพูดซากเพราะว่าไปใช้มาจริงๆ <laughs> ขอบคุณมากเลยนะคะขอบคุณอีกทีที่ส่งผลิตภัณฑ์มาให้ Mheemeesim ได้ลองใช้แล้วก็happy มากๆ ตกแต่งโซนห้องครัวเสร็จนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย อุ๊ย สวยอะคุณผู้ชม มันดูเป็นสีที่เป็นสีลิปสติกใกล้เคียงมากๆเลย นี่งานผ้าม่านก็มีนะ มันจะไม่ได้ส้มเท่านี้มันจะมีความอมชมพู แต่ก็ไม่ได้ชมพูเท่านี้ มันอยู่กึ่งกลาง งั้นเราขอใช้ผ้าม่านสีครีมธรรมดาไปก็แล้วกันนะคะ ที่พูดมาทั้งหมดเกี่ยวอะไรกับการเลือกผ้าม่านกันเนี่ย โต๊ะทานข้าวเนี่ยเราจะเอามาไว้ในมุมเฉียงสามเหลี่ยมแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่รู้ว่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า เนื่องจากว่า floor plans มันประแหลดประแลมากเลย อุ๊ย พีชมีความส้มแต่จริงๆต้องชมพูกว่านี้นะ แต่อันนี้แล้วก็กระจกใสแบบนี้ได้อยู่สวย มันจะต้องเป็นพีชที่เข้มขึ้นมานิดนึง แต่ก็ไม่ถึงกับชมพู แต่ก็ไม่ส้ม เราว่าแล้วสีเนี้ยมันต้องหาเฟอร์นิเจอร์ยากแน่ๆ เพราะว่าในเกมมันจะไม่มีสีที่ก้ำกึ่งอะไรขนาดนี้นะเราขอ play safe แล้วกันนะคะ ขอเลือกเป็นเก้าอี้ตัวนี้ มันอาจจะเจือจาง แต่มันก็ยังเข้าข่ายสีลิปสติกที่เราได้ตกแต่งหน่อยเนาะ เราจะตกแต่งด้านนี้ด้วยกระจกนะคะ อย่างน้อยให้มันเหมือนขยายพื้นที่ขึ้นมานิดนึงนะ แล้วก็ดอกไม้ประดับบนโต๊ะเนี่ยหาไม่ได้เลยค่ะ ไม่มีสีอะไรที่เข้าข่ายเลย มีใบอันนี้สีชมพู อุ๊ย อันนี้พอได้อยู่นะ แต่มันอมชมพูไปนิดนึง ถ้าอันนี้ก็ส้มไปนิดนึง we have to choose อะโต๊ะส้มแล้วงั้นตรงนี้ขอใส่ดอกไม้สีชมพูลงไป มีต้นไม้สวยๆที่กระถางมันก็มาเพิ่มสีชมพูให้กับบริเวณนี้ ทิชชู่สักนิด เออ มีทิชชู่อีกสักหน่อย ลูกเนคทารีนสักนิดนึงนะคะ ใช่ปะมันชื่อลูกนี้ปะเนคทารีน ใครเคยกินบ้างอร่อยนะ มันจะแนวแนวแบบว่ามีความแอปเปิลกับพีชรสชาติมันแยกไม่ออกว่าสรุปแกจะเป็นอะไร แกจะเป็น apple หรือแกจะเป็น peach แต่อร่อยนะ ว่าไม่ได้ยัดทุกอย่างเข้าไปด้านหลังนะคะ โซนกินข้าวตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จด้านหลังตรงนี้ก็คือโล่งโจ้งมากแม่ ภาพถ่ายสวยๆ สักภาพหนึ่งไว้ตรงนี้นะคะ เลือกไฟจาก Dream Home Decorator มาติดไว้ตามจุดต่างๆ ตกแต่งโซนห้องครัวเสร็จนะคะ ก็จะออกมาแบบนี้เลยเดินตรงเข้าไปด้านในเนี่ยก็จะมีการแปะรูปภาพแล้วก็เอาโคมไฟกับต้นไม้มาวางไว้ พอใจมากคุณผู้ชมเรา happy มากๆเลยนะจุดๆนี้ต่อไปแล้วก็ห้องน้ำค่ะ คิดว่าจะทำคล้ายๆข้างล่างก็แล้วกันนะคะ เพราะว่า Object ในเกมเนี่ยมันมีจำกัดมากๆเลย มันเลือกยากมากเลยนะว่าอะไรที่เหมือนอะไรที่ไม่ พอแต่งห้องน้ำเสร็จก็จะหน้าตาออกมาแบบนี้นะคะ plain plain ไม่มีอะไร แต่ว่าสีคายเลกาสเนี่ยสุดท้ายแล้วมันก็จะเป็นสีส้มที่อมชมพูชัดเจนมากกว่าสี Down to Earth ถ้าชั้นนี้เสร็จแล้วเราก็ move ไปข้างบนกันดีกว่าค่ะทำสี November 10 กัน ตัวเนี้ยจะติดความส้มแค่นิดเดียว จะมีความ pigment ของสีแดงๆ สีชมพูเข้ามาผสมมากขึ้นค่ะคุณผู้ชม และเราคิดว่าอันนี้ส่วนตัวเรานะ November 10 เนี่ย ถ้าเป็นสีที่เราจะซื้อสีนี้ เพราะความอมชมพูของมันทำให้ดูสีมีความแดงมากยิ่งขึ้น และพอทาไปนะคะ หน้าขาวค่ะ <laughs> นี่คือประเด็นที่เราจะซื้อสีนี้นะ เราว่าชั้นเนี้ยเราทำได้เป็น 2 ห้องแบบนี้เลยนะ แล้วก็มีห้องน้ำแชร์ตรงกลาง โอ้โห layout คือหมี่มีกระเทพมากเลยนะเรื่อง layout เนี่ย อุ๊ย เอาเรื่องว่ะ นี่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 สีเขาจะออกแนวแนวนี้เลยค่ะคุณผู้ชม เหมือนประตูอันนี้เลย เราก็จะเอาประตูอันนี้มาใส่ไว้ตรงนี้1กรุ๊ปแล้วก็ใส่ไว้ตรงนี้อีก1กรุ๊ปส่วน wallpaper เนี่ยเราขอชูสีนี้เป็นหลักๆไปเลยนะคะ ตรง hallway เราอาจจะทำอะไรไม่ได้มาก แต่สิ่งที่เราจะทำได้นะคะ ก็คือการที่เรามีพรมหน้าห้อง ถ้าพรมใหญ่ไปเราก็จะต้องย่อ แต่เราจะต้องย่อให้มันเท่ากันด้วยวางไว้แบบนี้ สีมันจะมีความจัดจ้านขึ้นมากว่า 2 สีที่แล้วถ้าสมมติว่าเราจะแต่งแบบว่า everyday look ใช่ปะเบาๆ แค่แบบทาปากไปเซเว่นนะ จะแนะนำ2สีที่แล้วนะคะ ตอบโจทย์ แต่ว่าถ้าอยากได้ลุค party ลุคที่มีความฉูดฉาดขึ้นมา ก็จะแนะนำเป็นสีนี้เลยนะคะ November 10 เนื้อสีจริง ๆ ตัวนี้คือปังมากนะ อาจจะมองว่าหมี่มีแกอวยไปปาอวยดิคุณผู้ชมของดีอ่ะคือลองใช้แล้วถึงกล้าอวยขนาดนี้ เจ้าของแบรนด์เขาส่งมาให้ใช้ค่ะอุ๊ย อันนี้ดีอ่ะทำเป็นห้องลูกห้องหนึ่งดีกว่า แล้วก็อีกห้องหนึ่งเป็นห้องทำงานเอาอ่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยน ขอไปด้วยนะคะ เราต้องแยกให้ออกนะคะ ว่าเวลาเราอวยกับเวลาเราสร้างบ้านเนี่ยเราพูดถึงอะไรอยู่ คือด้วยความที่ใน The Sims 4 เนี่ยสีมันไม่เหมือนกับสี pigment ที่เขาผสมมาจริง ๆ แล้วอย่างที่เรารู้กันว่า The Sims 4 สีมันฉูดฉาดแค่ไหนในยุคที่มันเป็นมานะคะ จะต้องมีแพ็คหลังๆอ่ะที่มันจะดี แล้วก็อยากจะบอกว่าไม่มีผ้าม่านเหรอ <laughs> ถ้าเราเลือกสีไม่ได้นะคะ เราขออนุญาตใช้เป็นสีขาวธรรมดาธรรมดาของ Desert Lux Kit ไป บลาฟี่บลาฟี่มาอยู่ตรงนี้1ตัว แล้วก็มีตุ๊กตาหมีเอ้ยน่ารักจังเลย กล่องของเล่นอยู่ที่หัวนอน อยากได้พรมฟูๆสีแดงๆอันนี้นะคะสัก2ผืนเป็นผืนใหญ่ผืนหนึ่งแล้วก็ผืนเล็กผืนหนึ่งแบบนี้ แต่งตัวตรงนี้แล้วก็มีกระจกด้วยดีกว่า กระจกปลายเตียงแบบนี้กระจกอาจจะหันตรงข้ามมาแบบนี้นะคะ ไม่งั้นตื่นมาแล้วทำไมคะตกใจค่ะตกใจหน้าตัวเองอ่ะเข้ามุมแบบนี้ไปต้นไม้ปลอมเบาๆกล่องเก็บของนิดหน่อยอุ้ยมีของละเกะละกะด้วยอ่ะซิมมันจะเดินผ่านไปได้ปะคุณผู้ชมเราจำไม่ได้แล้วอะเหมือนว่ามันจะเดินเหยียบได้อยู่นะเดี๋ยวเอาซิมมา play test ให้นะคะตกแต่งห้องนอนเสร็จแล้วค่ะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยอุ้ย happy มากๆเดี๋ยวตรงนี้จะเอาซิมมา play test ให้นะคะว่าสามารถเดินผ่านเข้าไปแล้วนอนได้ไหมห้องข้างๆกันฝั่งนี้เราจะเนรมิตให้เป็นห้องทำงานค่ะโอ้โต๊ะสีที่ดีสีที่ใช่วางลงไปคอมพิวเตอร์เราขอเน้นเป็นสีแดงหน่อยก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามันแอบเข้ากับตัวลิปสติกเก้าอี้ตัวนี้คือ <laughs> เหมือนมากแม่สีมันลิปสติกมากอะแต่ถ้ามาเป็นเก้าอี้เรื่องคอมแล้วมันจะไม่สวยนะงั้นตัวเก้าอี้เราขออนุญาตใช้สีขาวไปแล้วกันนะคะมาดูที่ตู้หนังสือกันเขาจะสีเหมือนหนังสืออันซ้ายสุดอันเนี้ยแต่เขาจะไม่ม่วงเขาจะแดงๆแบบนี้แต่มันก็มีสีอื่นมาผสมนิดหน่อยไม่น่าถือสากันเนาะหาสียากจริงๆอ่ะแปะลงไปในหลืบในรูนี่ก็คือใส่อะไรไม่ได้เลยอ่ะคุณผู้ชมนอกจากเอาต้นไม้มาวางนะคะแต่ถ้ามีต้นเดียวอย่างเงี้ยก็ดูเหี่ยวเฉาก็คงจะเป็นต้นไผ่อีกต้นหนึ่งอุ้ยสวยว่ะนี่ค่ะรูปที่ใช่รูปที่ควรโอ้โหดูดีขึ้นมาทันตาเห็นเลยต่อไปพรมเราอยากใช้ตัวเดิมเลยนะคะที่เป็นพรมกลมๆฟูๆของ High School Years เอามาไว้ด้านใต้ที่ทำงานตรงนี้เราอยากจะเสริมสร้างทักษะ skill ต่างๆให้เขาเพิ่มเติมด้วยโอ้มีกล้องถ่ายรูปที่สีใกล้เคียงกันเอามาวางไว้นี่ Chess Table น่าจะมีประโยชน์มากๆกับซิมคุณผู้ชมนะคะ มีเก้าอี้ตัวนี้อยู่โอ้ nice แล้วก็มีนาฬิกาที่รู้สึกสนุกขึ้นมาสนุกกับชีวิตขึ้นมาบ้างด้านหลังตรงนั้นก็ซ่อนต้นไม้สูงๆไว้1อันด้านหลังที่ทำงานตรงนี้มันก็โล่งไปนะคะเราจะหาของมาตกแต่งซึ่งนั่นก็คือรูปภาพที่พิงที่พื้นอาจจะต้องเอาฟิลเตอร์สีออกเนาะแล้วก็มา filter pack แทนค่ะ Eco Lifestyle นี่เขาจะมีโอ้ รูปภาพคุณผู้หญิงที่ทาลิปสติกเฮ้ยสีเดียวกับบอนนี่ตกแต่งห้องทำงานเสร็จแล้วนะคะเราเอาตัวที่รับเมลอะไรเงี้ยเผื่อว่าเป็นสายทำงานมีเมลนู่นเมลนี่ทำงานก็เอามาวางไว้นะคะโต๊ะคอมก็หน้าตาแบบนี้เลยไม่ได้เพิ่มเติมอะไรเยอะเลยแต่ที่จะพาไปดูกันก็คือจะพาไปดูห้องน้ำของชั้นนี้ค่ะลืมเปลี่ยนไฟห้องน้ำอีกซะนี่ Mheemeesim เปลี่ยนไฟให้เขาหน่อยแปะไฟลงไปก็เป็นอันเสร็จนะคะสวยอะทำได้ดีและนี่ก็คือสี November 10 นะคะและสีต่อไปนะคะก็คือสี Winter Rose ตัวเนี้ยจะเป็นชมพูที่มีความอมม่วงและเราจะเลือก wallpaper สีนี้ค่ะจากของ Courtyard Oasis ให้เขาคือใช่เลยสีแบบนี้เลยตัวลิปสติกทุกสีมันจะมีความตุ่นๆนิดนึงนะเพราะฉะนั้นมันใช้ง่ายแน่นอนเราคิดว่าชั้นนี้นะคะเราจะทำเป็น double volume ยาวแบบนี้ไปเลยให้เห็นด้านล่างทะลุลงไปแบบนี้และชั้นบนนี้จะเป็นชั้น master ละค่ะเตียงที่ใช่เตียงที่โคตรเหมือนสีเหมือนมากแม่คือเตียงตัวนี้เลยของ Growing Together จะว่าไป The Sims มันก็ มีสีที่คลับคล้ายคลับคลากับลิปสติกอยู่เยอะเหมือนกันนะคะเนี่ยถึงจะไม่ได้เหมือนเป๊ะเป๊ะโปะเจ๊แต่ละว่ามันก็มีความที่เราแต่งออกมาและได้เหมือนนะอุ๊ยภูมิใจมากเลยอะคุณผู้ชมดูเนื้อตรงโคมไฟอันนี้ดิคือใช่เลยอะสีแบบลิปสติกเลยอันเนี้ยชมพูไปไม่ใช่อันนี้ก็เหมือนโอ้ยอันนี้ก็เหมือนแต่ละว่าความชอบของเราเราจะชอบอันนี้มากกว่าของ High School Years โอ้ยพรมเราขอใช้ตัวนี้นะคะมันจะอมชมพูมากไปนิดนึงแต่ว่าพอใส่เข้าไปแล้วมันชมพูไป <laughs> นี่มันจะมีพรมตัวนี้อยู่ค่ะที่รูปร่างหน้าตาแบบนี้ถามหน่อยเดบี้แล้วชอบไหมชอบไหมมันจะรูปร่างหน้าตาประแหลดประแล่นิดนึงแต่ด้วยตัวเนื้อสีของมันมันได้อยู่อุ๊ยชอบอ่ะแต่เดี๋ยวก่อนเราสร้างไม่คิดเลยว่าเราจะต้องมี master bathroom ด้วยเพราะฉะนั้นเดี๋ยวนะคะเราจะค่อยๆเหยียบทุกอย่างออกมาประตูห้องน้ำใช้เป็นตัวนี้ก็แล้วกันนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาตกแต่งจุดอื่นเพิ่มเติมต่อยังขาดอะไรอยู่นะพี่ฮะห้องนอนพี่ไม่มีตู้เสื้อผ้าเลยล่ะฮะคือพี่ก็จะบอกน้องว่าน้องจ๋ากดที่กระจกก็เปลี่ยนได้นะแต่เดี๋ยวพี่จะใส่ตู้เสื้อผ้าให้ละกันไว้หนึ่งตู้แบบนี้นี่ค่ะนี่คือสีของลิปสติกค่ะโอ้บุ๊กนุกหรอหาตั้งนานว่าจะมีโซฟาอะไรที่สีคล้ายๆลิปสติกไหมนะอันนี้ก็คล้ายนะของ Host Ranch แต่ติดใจตัวนี้ของบุ๊กนุกมากเลยอะอยากจะให้มีโซฟาอยู่ฝั่งคันนี้ห้องมันใหญ่ก็จะต้องมีที่นั่งคุยที่ปลายเตียงโต๊ะไม่มีนะคะขอเลือกใช้เป็นสีขาวแบบนี้มีกระถางผ้าวางอิงแอบอยู่ฝั่งคันนี้น่ารักมากอุ้ยวางถาดโคมไฟไว้ที่โต๊ะก็สวยค่ะติดงาน art ไว้ด้านบนนี้โอ้ Mheemee แกนี่มันเลิศจริงๆเราชอบสิ่งที่เราสร้างมากเลยนะคะในเวลาเนี้ยเรารู้สึกว่ามันออกจาก comfort zone แล้วเราก็ทำได้แต่ต่อไปอะรูเนี้ย <laughs> ทำอะไรอุ้ยมีชั้นวางหนังสือที่สีมันเข้ากันด้วยโอ้โห เหมือนเกิดมาเพื่อช่วย Mheemeesim เลยหานานมากแม่ว่าจะใส่อะไรไว้ดีตกแต่งชั้นสี Winter Rose เสร็จนะคะก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลยเอาผ้าขึงของ High School Years มาประดับไว้นะมีเก้าอี้นั่งอ่านหนังสือมุมเล็กๆตรงนี้ต้นไม้ไฟต่างๆใดๆเอ่ยก็เอามาใส่แล้วก็ตกแต่งต้นไม้ดอกไม้ไว้ในมุมนี้นะคะในส่วนของห้องน้ำนะคะก็จะเน้นเป็นสีดำๆแล้วก็มีความอมม่วงอมชมพูอะไรอย่างเงี้ยมาผสมก็ทำง่ายๆไปเนาะเพราะว่าเราอยากจะชูความที่เป็นสีของ Winter Rose เนี่ยให้ได้มากที่สุดนะคะด้านนอก exterior เราก็จะตกแต่งเป็นโทนสีม่วงๆให้หมดเลยเพราะว่าตัวลิปสติกเขาสีม่วงใช่ไหมแต่ก็ไม่อยากให้ไปบังความที่มันเป็นสามเหลี่ยมของ shelf เรานะคะสีหลักๆที่ใช้เนี่ยแน่นอนเลยว่าจะเป็นสีขาวกับม่วงตกแต่งด้านนอกเสร็จนะคะก็คือหยุดมือไม่อยู่จริงๆมีการใส่เตากริลขยะมีโต๊ะชิลๆนะมีตู้จดหมายด้านนี้ด้านหลังก็ตกแต่งสวนประมาณนี้เลย Mheemeesim เธอพร้อม playtest แล้วใช่ไหมหนังท้องตึงแล้วใช่ไหมไปเราไป playtest กันนี่ด้านนอกเราแอบมีใส่บ่อ wishing well ไว้ด้วยนะเพราะว่าใครที่อยากได้ลิปสติกแบรนด์ Dupe นะคะไปครอบครองแบบฟรีๆติดตามคลิปนี้ให้จบเรามาเริ่มกันที่ชั้นแรกค่ะกับชั้นที่ชื่อว่า Down to Earth ชั้นนี้นะคะคุณผู้ชมก็จะเป็นชั้นที่มีสีน้ำตาลอ่อนๆอมส้มเหมาะสำหรับลุคใน ทุกๆวันวันเบาๆ หรือว่าใครที่ชอบทาสีนูดเนี่ย สีนี้ก็คือคุณผู้ชมต้องถูกใจแน่เลยอะถูกใจแน่ๆ สีที่ 2 คือสี Kind Regards นะคะ สีนี้จะเป็นสีพีชส้มๆ อมชมพูขึ้นมา สีนี้ Mheemeesim ชอบนะ เพราะว่าเอามาทาตาเรารู้สึกว่ามันเป็นโทนสีที่สวยอะมันจะไปทางชมพูก็ได้ หรือว่าจะแต่งตัวทางสีส้มก็ได้ คือมันแต่งได้ 2 แบบเลย แล้วถ้าใครอยากหาที่ปัดแก้มที่มันเข้ากับสีลิปก็ไม่ต้องหาค่ะ ในแท่งนี้คุณผู้ชมเอามาแต้มที่มือใช่ปะแล้วก็เอานิ้ว tap tap แล้วค่อยเอามา tap ที่แก้ม ปัดปัด tap tap วนไปให้มันฟุ้งๆ ก็ได้ทั้งแก้ม ได้ทั้งตา ได้ทั้งปาก ในราคาแท่งละ 390 เท่านั้น แค่ทาตาแก้มปากก็กุมแล้วอะคุณผู้ชม แล้วเนื้อเขาอะ pigment เขาแน่น เพราะฉะนั้นการใช้งานแต่ละทีอะถ้าเราไม่ได้แบบว่าจะฟาดแน่น ๆ หรือฟาดเต็มๆ ถ้าเราแค่แต้มให้ดูแบบว่าเออหน้าฉันมีสีสันขึ้นมานะ คือใช้ได้กันเรื่อยๆ ใช้กันไปยาวๆเลยค่ะ ชั้นที่ 2 Kind Regards ก็ Play Test ได้เช่นกันนะคะ ไปเราขึ้นไปดูชั้นที่ 3 กันกับสีที่ชื่อว่า November 10 จะบอกว่าสีเนี้ยถ้าเราจะซื้อนะ เราจะซื้อสีนี้ เพราะว่าหนึ่งเลย เราอะทาสีนี้แล้วหน้าเราขาวมาก มันขับผิวเรามาก ซึ่งผิวแต่ละคนมันก็เหมาะกับแต่ละสีที่ต่างกันใช่ไหมคะ เราก็จะควรจะต้องรู้ตัวเองว่าเออ ผิวอย่างฉันมันเหมาะกับอะไร ตู้เสื้อผ้าใช้การได้แต่กระจกใช้การไม่ได้นะคะ มันอยู่ลึกเกินไปอะ Mheemee มาเล่นกลมหน่อย สี November 10 นะคะคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเอามาแต้มไว้ที่ตรงกลางปากแล้วทำเป็น gradient หรือว่าทำเป็นการเบลอเบลอไล่ออกมาฟุ้งๆอ่ะก็คือสวยมากเลยนะ เหมือนแบบกัดปากตัวเองอ่ะ แต่ไม่ได้กัดอ่ะ ใช้สีลิปสติกอ่ะไม่ได้กัดจริง ๆ ส่วนตัวเราประทับใจสีนี้มาก เพราะว่าทำให้หน้าเราขาวได้ <laughs> ดูกันมาขนาดนี้ต้องจำชื่อสีให้ได้แล้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีกิจกรรม Give Away จากแบรนด์ Dupe โอเค ชั้น November 10 เนี่ย เราใช้ได้ทุกอย่างเลย Mheemee ขึ้นมา Play Test ชั้นที่ชื่อสีว่า Winter Rose สีนี้โคตรสวย unique มากสำหรับส่วนตัวเรานะ เราไม่ค่อยเจอสีลิปนี้กับแบรนด์อื่นสักเท่าไหร่ มันจะมีความม่วงชมพูตุ่นๆ แต่สวยมากอะคุณผู้ชมเหมือนได้รับการผสมสีมาอย่างดีอะเราก็ชอบทาสีนี้อะถ้าสมมติว่า let's say ว่าเราใส่ชุดหวานๆอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยถ้าสมมติว่าเราใส่ชุดเมื่อกี้สีม่วงอะเราทาสีนั้นได้เลยคุณผู้ชมมันเข้ามาก เอา Mheemee แกนอนเลยเหรอ <laughs> ลุกขึ้นมาก่อนมา play test ก่อน เป็นอีกสีหนึ่งที่ Mheemeesim ประทับใจมากๆเลยนะคะ กับแบรนด์นี้เพราะว่ามันดูunique มันดูปังมาก สีมันเหมือนวอลเปเปอร์อันนี้จริง ๆ เลย โอเค บ้านนี้ใช้การได้ทุกจุดแล้วนะคะ ยกเว้นกระจกในห้องนอนเล็กอันนี้เนาะเรามาทบทวนสีกันอีกทีนึงนะ แล้วเดี๋ยวเราจะบอกกติกาแล้ว สีแรกนะคะ นูดน้ำตาลอมส้มๆ ชื่อสีว่า Down to Earth สีที่ 2 นะคะ เป็นสีพีชส้มๆ อมชมพู ชื่อสีว่า Kind Regard สีที่ 3 ชื่อสีว่า November 10 จะมีสีชมพูที่อมแดงขึ้นมา เออ ต้องใช้คำนี้ Mheemee แกก็พูดสร้างไปพูดไม่ถูก สีชมพูที่มันอมแดงๆ Mheemeesim ทาสีนี้แล้วหน้าขาวค่ะ ชอบค่ะ ชอบมากค่ะ และสีสุดท้ายนะคะ สีที่ชื่อว่า Winter Rose จะเป็นสีชมพูม่วงๆ ตุ่นๆ สวยมากพูดดีมาก ถ้าจะให้เราป้ายยานะ เราป้ายยาตัวนี้เลยค่ะ สี November 10 ค่ะ กับอีกสีหนึ่งที่เราชอบนะคะ ก็คือสี Kind regards คือมันสวยมากคุณผู้ชม แต่ทีนี้ส่วนตัวเราที่เขาให้ product เรามาแล้วเราไป test นะ เราเอาสี Winter Rose มาผสมกับสีอะไรรู้ป่ะเอามาผสมกับสี Down to Earth แล้วเราเอามาปัดแก้มค่ะคุณผู้ชม สวยมากสีแบบ คือเข้ากับผิวเรามากๆเลย นี่คือสิ่งที่เราอยากจะป้ายยาจริงๆนะคะ Winter Rose กับ Down to Earth คือแบบเอามาผสมกันฟุ้งๆนะ แล้วเอาไปนวดบนแก้มแบบ brush brush อะสวยมาก คุณเจ้าของแบรนด์คะ คืออยากให้ทำมากเลยอะค่ะ อยากให้ทำคลิปอะค่ะสองสีนี้ผสมกันอะ Mheemee ชอบมากเลยอะมันสวยจริงๆนะ ถ้าใครอยากติดชมพูก็ใส่ Winter Rose ถ้าอยากติดส้มๆน้ำตาลนิดนึง ก็ใส่ Down to Earth โอ้โห happy ค่ะ และมาถึงกติกา Give Away กันดีกว่า <coughs> พร้อมฟังนะ กิจกรรม Give Away แจกลิป dupe 5 แท่ง 5 รางวัลเลยนะคะ ชวนแฟนๆ คุณ Mheemee มาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยว่าชอบห้องไหน สีไหนที่ inspired by lip dupe มากที่สุดพร้อมเหตุผลสั้นๆ ยกตัวอย่างนะคะ คุณ Mheemeesim ชอบห้อง November 10 มากเลย เพราะว่าคิดว่ามันทาแล้วหน้าขาวแน่ๆค่ะ หลังจากที่พิมพ์คอมเมนต์แล้ว อย่าลืมไปกด follow IG กับทางแบรนด์ด้วยนะคะ ชื่อว่า dupebrand.official จะประกาศผลผู้ที่ได้ give away ลิปสติกไปทั้ง 5 แท่ง ทางช่องทาง IG ของทางร้านนะคะ เพราะฉะนั้นรบกวนคุณผู้ชมทุกท่านไปกดติดตามกันไว้เลย ประกาศผลวันที่ 31 มีนาคมนะคะ แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่งนะคะ ช่วงที่คลิปเราลงเนี่ย มีโปรโมชั่นจากแท่งละ 390 บาท เหลือแท่งละ 333 บาท ลิป dupe 1 ลิป 2 ลุค แต่สำหรับ Mheemeesim ให้ 3 ลุคเลยค่ะ เพราะว่าปัดแก้มปัดปากปัดตาได้หมดสุดยอดปังมาก อยากให้คุณผู้ชมมาร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้กันเยอะๆนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ทางแบรนด์ Dupe ด้วยเช่นกัน เพราะว่าเป็นแบรนด์คนไทยเลย แล้วก็ไปสั่งทำที่ไต้หวัน จากการคุยงานเรารู้สึกได้เลยว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาตั้งใจมากๆนะคะ เพราะฉะนั้น Mheemeesim ก็จะขอเป็นกำลังใจให้เช่นกัน แล้วก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่สปอนเซอร์ขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ รู้นะว่าแอบดูอยู่ถึงมาขออะไรหาทำแบบเนี้ย <laughs> สำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ